วิเคราะห์โหมดใหม่ศึกประจัญบานหรือ สาม วี สาม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์โหมดศึกประจัญบานหรือ สาม วี สาม เดิมนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นใหม่นะ เป็นซีซั่นของเจ้ามหาวายร้าย bad four โดยในศึกครั้งนี้นะครับ ก็จะมีรางวัลเคียร์มาสเตอร์นะ เป็นเจ้า รูปปั้นตัวนี้นะ รูปปั้นเจ้าชาวนะครับ โดยศึกประจัญบานในซีซั่นนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนกฎกติกาเล็กน้อย ซึ่งก็ทำให้การลักษณะการเอาชนะการจัดทีมท็อปปิ้งนะครับ เปลี่ยนไปแทบจะทุกอย่างเลยนะ ก็คือ การนะครับไม่ถูกปรับใช้เอฟเฟกต์ความสามารถในการเพิ่มท็อปปิ้งหรือเรียกได้ว่าก็คือออฟตัวที่เป็นออฟรองนะครับ จะเห็นว่าการใส่ท็อปปิ้งนั้นจะได้แค่ค่าตัวหลักนะ อย่างลดเสียหายก็ได้สูงสุด ห้า เมตรอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือบวก สิบสอง นะครับ หรือท็อปปิ้งอื่นๆก็จะเป็น cool time นะครับ ได้ ห้า เมตรอยู่ที่สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ โจมตีนะครับจะได้สูงสุด ห้า เมตรอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งการที่การตัดออฟรองออกไปนะจะมีผลมหาศาลในแง่ที่ว่าตัวที่เป็นออฟรองลดความเสียหายอ่ะซึ่ง คนที่ระดับสูงๆนะครับเขาจะบวกกันได้ค่อนข้างสูงประมาณเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ห้า เมตรก็รวมเข้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถึง max สุดที่เคยเห็นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่งทำให้กฎกติกาตัวเนี้ย มันเปลี่ยนการต่อสู้ในซีซั่นนี้ไปแบบแทบจะทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าการไม่มีออฟรองลดเสียหาย นั่นหมายถึง การที่ตัว แทงนะครับจะบางลงอย่างมาก แล้วก็ตัว สาย damage ทั้งหลายจะแหล่นะครับ ก็คือไม่มีลดเสียหายเพิ่มเติมอย่างเงี้ย มันจะทำให้ ยืนอยู่ในสนามได้น้อยน้อยมากๆนะครับ ก็คือโดนการโจมตีแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง wave ก็ตายแล้วนะ อาจจะยืดไปไม่ถึงช่วงหลังหนึ่งนาทีด้วยซ้ำฉะนั้นการจัดทีมก็จะแตกต่างกันไปนะ จริงๆแล้วมันมีการจัดทีมที่ แก้ทางกันไปแก้ทางกันมาในช่วงตั้งแต่ระดับต่ำกว่า Diamond นะ แต่พอขึ้น Diamond มาตอนนี้ทีมส่วนใหญ่จะมีลักษณะแบบเดียวเป็น pattern เดียวกันหมดนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูทีมที่ผมใช้กันก่อนนะ ผมจะไม่ได้ใช้เหมือนกับ meta ที่เขาจะใช้กันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามทีม ก็จะมีทีมหลักก่อนนะครับ ทีมหลักจะเป็นเจ้าชาวนะ จะบอกว่า ตัวที่เป็น bad four ทั้งหลายนะครับ มันจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์อ๋อลืมบอกไปว่ามันจะต้องมีเอฟเฟกต์ในการต่อสู้ครั้งนี้คือจะเป็นหมอกพิษนะครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายในทุก wave ในทุกการเปลี่ยนทีม ซึ่งสร้าง damage รวม แล้วก็จะมี buff พิเศษสำหรับตัวที่เป็น bad four คือชาวชาเอม เทเวเวตแล้วก็เห็ดพิษอ่ะในการเพิ่มพลังโจมตีให้สูงขึ้นด้วย แต่ว่าตัวที่นำมาใช้ได้จริงในศึกครั้งนี้จะมีแค่เจ้าชาวตัวเดียวนะครับ เพราะว่าอีกสามตัวที่เหลือ คือชาเอม เห็ดพิษ แล้วก็ เจ้าเค้กเวลเวตอ่ะมันความสามารถไม่สูงพอถึงจะได้รับ buff แล้วก็การต้านทานพิษมาก็ตามนะ แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ดีพอที่จะมาสู้ในศึกนี้ เพราะฉะนั้นมีแค่ชาวตัวเดียว ทีนี้ทีมที่เป็นทีมหลักหลักเลยนะครับ ของทุกคนน่าจะมีก็คือจะต้องมีเจ้าชาว แล้วก็เป็นทีมอันเนี้ยผมจะเป็นทีมหลักในทีม arena นะ ก็คือชาวฟินองเซียเอสเปรสโซ่แคนดี้แบ็คเพิร์ลแล้วก็ บี ที เอส นะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำทีมให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยแนะนำพวกท็อปปิ้งกับสมบัติทีเดียวเลย ทีมที่สองนะครับ ของผมจะเป็นทีมสี่แทงนะครับ ก็คือมันม่วง ดาร์กโกโก้ หมาป่าแคนดี้ อันนี้ต้องมีแคนดี้เลเวลสิบนะครับ แล้วก็บาชูก้า แต่ว่าทีมนี้จะไม่ได้จัดตัวคอร์โจมตีนะ จะเน้นการยืนอึดนะครับ แล้วก็ตัว heal เป็น บี ที เอส เหมือนกัน อ่า จะบอกว่าทั้งสามทีมคุณสามารถใส่ตัว heal เป็น บี ที เอส ทั้งหมดได้เลยนะ เพราะว่าหนึ่งทีมมันจำกัดแค่หนึ่งก็จริง แต่ว่าในสามทีมนี้มันแยกกันไปได้ เพราะฉะนั้นคุณใช้ บี ที เอส นะครับ ซึ่งเป็นท็อปปิ้งที่ เนื่องจากว่ากติกามันไม่ต้องใช้ออฟรองอยู่แล้วอ่ะ ใช้เป็น cool time ที่เหลือๆได้เลยนะ ใส่ลงไปในทุกทีมนะครับ เป็นตัว heal หลัก แล้วก็ทีมสุดท้ายของผมนี้จะใส่เป็นไวเบอรี่ เจ้าเมอร์แคนดี้นะครับ แล้วก็มีครีมคอตเต็ดกับเจ้าแวมไพร์นะครับ และทุกทีมนะสมบัติจะเป็น pattern เดียวกันก็คือ สมบัติตำรา แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อัศวินกับขนนกชุบชีวิตทำไมถึงไม่ใช้นาฬิกาในในศึกนี้นะ เพราะว่าศึกนี้อย่างที่บอกคือการโดนถอดของออฟรอง cool time ออกไปเยอะทำให้ cool time อ่ะมันแทบจะไม่มีผลอีกต่อไปแล้วนะครับ เน้นการยืนแล้วก็ฟื้นคืนชีพกับการยืนอมตะให้ได้นานที่สุดนะครับ เพื่อยื้อเวลาแล้วก็ไปวัดกันที่ช่วงท้ายเกมนะครับ สมบัติคุณจะเป็น pattern เดียวกันหมดอ๋อแล้วก็ท็อปปิ้งของแต่ละตัวนะครับ ก็ถ้าตัวแท้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเจ้าชายก็เป็นลดเสียหายล้วนได้เลยนะพี่น้องเซีย cool time เอสเปรสโซ่สายโจมตีทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นโจมตีล้วนนะครับ แล้วก็จะมาแบ็คเพอร์เป็น cool time อ่าก็ บี ที เอส อย่างที่บอกเป็น cool time นะครับทั้งหมด ทีมที่สองผมตัวแท้งทั้งหมดนะครับจะเป็นลดเสียหายล้วนทั้งหมดนะและทีมที่สามจะมีไวเบอรี่ลดเสียหาย แล้วก็ฟินองอ่าไม่ใช่อ่าตัวนี้เป็นคิมคอเต็ดคิมคอเต็ดเป็นลดเสียหายเหมือนกันนะครับ เจ้าหมึกจะเป็น cool time ตัวนี้จะเน้นการรอดชีวิตซะมากกว่าการสร้าง damage นะ ก็คือการหายตัวบ่อยๆ เพื่อเอาชีวิตรอดแล้วก็แวมไพร์โจมตีนะครับเดี๋ยวไปดูว่าแต่ละแต่ละทีมผมใช้ในการแก้ทางทีม meta ปัจจุบันยังไงบ้างนะครับสำหรับวิธีการตีในซีซั่นนี้ของผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คือเน้นตัวที่แต้มเท่ากันหรือสูงกว่าเท่านั้นนะ เพราะว่าตีคนที่ต่ำกว่าไปอ่ะแต้มก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ทั้งถ้าเกิด แพ้ขึ้นมาก็คือลบเยอะด้วยนะ แต่ถ้าเกิดแพ้คนที่เท่ากันหรือสูงกว่ามันลบน้อยลบประมาณแค่ สิบถึงยี่สิบ แต่ว่าถ้าชนะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เลยอ่ะก็คือเน้นจำนวนการชนะให้มากๆนะครับ แล้วก็ยังไงในโหมดเนี้ยมันไม่มีการแต้มลดอยู่แล้วนะ นอกจากเราไปตีแพ้เอง ไม่มีการถูกตีเหมือนใน arena นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะเน้นวัดวัดกันที่การตีจำนวนบ่อยครั้งมากกว่านะ ซึ่งจริงๆสามารถใช้ เพชรจำนวน สามร้อย ซื้อตั๋วได้ แปด ครั้งนะได้แปด ตั๋วนะครับ วันหนึ่งอ่ะได้ทั้งหมด สาม รอบนะส่วนใหญ่จะวัดกันที่ตรงนี้แหละว่าใครมีเพชรมากดตั๋วได้เยอะกว่าก็จะไต่ขึ้นไปได้สูงกว่านะครับ สำหรับทีม meta ปัจจุบันนะ ผมในระดับประมาณ Diamond ขึ้นไปอ่ะ ผมจะเห็นอยู่ประมาณแค่ สาม ทีมน่าจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยก็คือ ทีมที่มีชาวนะเป็นตัวหลัก แล้วก็ทีมที่มีแวมไพร์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใส่บาวชูก้ามาด้วย แล้วก็อีกทีมจะเป็นทีมแท้งสองตัวนะครับ มีมันม่วงฟินองเซีย ไม่จำอย่างนี้แล้วกันก็คือทีมที่มีชาว ทีมที่มีแวมไพร์แล้วก็ทีมที่สองแท้งนะครับ ผมจะจัดทีมอย่างนี้นะ อันดับแรกก็คือผมจะไม่เอาชาวไปสู้กับชาวนะ เพราะว่ามันมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ถึงจัดมาดียังไงอ่ะ ก็คือมันเหมือนกับว่าวัดกันแค่ ค่าพลังมากกว่า เพราะฉะนั้นการทิ้งทีมชาวไปทีมหนึ่งก็เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทีมที่เป็นแวมไพร์นะ ผมจะเอาทีม ที่เป็นสี่แท้งซึ่งเอาบาชูกามาบาชูก้ามาแก้ทางแวมไพร์นะครับ ในขณะที่ทีมสองแท้งนะครับ ผมจะเอาชาวไปสู้นะครับ แล้วก็ทีมนี้จริงๆก็ไม่ได้ทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ก็คือมีซื้อสู้กับชาวมีโอกาสแพ้สูง แต่ผมจะเอาทีมที่เป็นไวเบอรี่คิมคอตเต้ในการผลักนะครับ ตัวหน้าแล้วก็ให้แวมไพร์กัดตัวที่โดนผลักไปกับ เจ้าเมอร์แคนดี้นะครับในการลดป้องกันแถวหน้านะครับ ก็คือถ้าเกิดสามารถกำจัดตัวแท้งแถวหน้าไปได้อะมันก็มีโอกาสพอจะชนะได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอ๋อแล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าในระดับสูงๆอ่ะ ถึงแม้ตัว ท็อปปิ้งล็อบรองจะไม่มีผลนะ แต่ว่าตัวดาวคุกกี้กับพวกการวิจัยค่าเอฟเฟกต์ต่างๆจากพวกรูป buff รูปปั้น แล้วก็ คิวค่าจากคิวนะครับ ค่า status ทุกอย่างที่เพิ่มอ่ะมันยังมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นการสู้ในระดับสูงๆอ่ะคุณยังต้อง อ่าการ ค่าพื้นฐานพวกนี้จากค่า ค่าการพัฒนาของทั้งทีมของคุณอยู่ดีนะครับ
อย่าแตะต้องฉัน
ในโหมดนี้นะครับจะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดห้า เท่านะครับทำให้มันจบเร็วเร็วมากๆนะ อ่าทีมแรกก็ น่าจะแพ้ชาวไปตามคาดแต่ก็เกือบชนะนะ ถ้าจังหวะเมื่อกี้ทีมพอตเต็ดขัง ตัวชาวได้ของนะ ทีมที่สองมาแก้ทางแวมไพร์นะครับ ทีมสีแทงนี่จะบอกว่าจริงๆสามารถใช้สู้กับพวกที่ทีม damage หนักได้ด้วยนะ แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมชาวของเราส่วนใหญ่จะมีโอกาสชนะทีมหลักของของคู่ต่อสู้มากที่สุดนะ
Love you guys.
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหลักวิธีคิดของผมแบบง่ายๆนะ ก็คือไม่จัดทีมตาม meta เพราะว่าทีมตาม meta ไปสู้อ่ะมันก็ยังต้องมองของ เขาเรียกการแก้ทางกันอยู่ดี ผมก็เลยแก้ทางตั้งแต่ต้นดีกว่า เพราะว่าทีมปัจจุบันก็คือไม่ค่อยพ้นถามทีมนี้ อาจจะเจอทีมที่เป็นทีม summon อยู่บ้างนะ ซึ่งทีมทีม summon ก็แก้ได้ง่ายด้วยทีม damage หนักนะครับ อย่างไรก็ตามถึงนำ trick นี้ไปใช้นะในระดับสูงๆ ก็อย่างที่บอกคือยังต้องวัดกันที่ค่าพลังอยู่ดี แล้วก็แพ้บ้างก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เน้นจำนวนการ เน้นจำนวนรอบมากกว่า ถ้ารีตั๋วได้ก็รีนะครับ โอเคสำหรับศึกประจัญบานของซีซั่นนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ